พี่หมอช่วงนี้หัตถการอะไรที่เป็นเทรนด์ฮิตยอดนิยมที่ Frank clinic คะ
อืม ถ้าเป็นช่วงนี้นะยกให้คุณแม่แม่วัยห้าสิบบวกเลยที่มีปัญหาถุงใต้ตากวนใจ
ทำไมแม่ๆถึงเลือกมาทำที่ Frank clinic คะ
เท่าที่แอบถามมานะ แม่แม่จะบอกว่าที่คลินิกเราอะมีรีวิวเยอะ ทีนี้พอมีรีวิวเยอะเนี่ยก็จะมีปัญหาหลาย ๆ แบบให้คุณแม่แม่ดู คุณแม่แม่แต่ละคนเนี่ยก็เลือกดูปัญหาที่มันใกล้เคียงกับเขา แล้วก็ดูว่าอุ๊ยทำออกมาแล้วจะเด็กขึ้นประมาณไหน แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยพอมีรีวิวเยอะ คุณแม่แม่ก็จะมั่นใจว่าหมอเนี่ยมีประสบการณ์สามารถแก้ไขปัญหาให้คุณแม่แม่ได้ตรงจุด และถ้าใครเป็นแฟนคลับเราติดตามกันอยู่นะคะ จะรู้ว่าที่คลินิกเราเนี่ยมีเทคนิคตัดถุงใต้ตาที่ไม่เหมือนใคร ก็คือเทคนิค eyelock จะไม่ใช่แค่การตัดถุงใต้ตาออกไปเฉยๆ แต่สามารถดึงกระชับที่ชั้นกล้ามเนื้อให้ตึงขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยก็คือความสวยที่โกงอายุค่ะ และคนไข้คนไหนนะคะ ที่ยังตัดสินใจไม่ได้อยากจะปรึกษาหมอนะคะ ก็สามารถนัดเข้ามาพบกันได้ที่ Frank clinic ค่ะ หรือจะส่งรูปให้หมอประเมินก็ได้นะคะ เพราะว่าจะมีการวิเคราะห์แล้วก็ออกแบบปัญหาเป็นแต่ละบุคคลค่ะ แล้วมาพบกันที่ Frank clinic นะคะ